ทุ่งหิมะ มันน่าตื่นเต้นยิ่งนัก ไม่ต้องห่วง เจ้าไม่ได้อยู่ลำพัง แน่นอนว่าจะมีคนที่อยู่เคียงข้างเพื่อช่วยเหลือเจ้า ขอบคุณที่ชี้แนะขอรับ อย่าเที่ยวเล่นให้มันมากนักล่ะ ระวังเอาไว้ให้มาก อย่าประมาทเด็ดขาด โดยเฉพาะคนที่เจ้าเองก็รู้อยู่แก่ใจ ทราบแล้วขอรับ หากมีใครอยากเผชิญหน้าก็เข้ามา หากเป็นบุรุษจะฆ่าให้ตายทั้งเป็น หากเป็นสตรีข้าจะกินไม่เลี้ยง เอ่อ ผู้อาวุโส หากว่าข้าเข้าไปยังวิหารเสวียนเทียนแล้ว ข้าจะต้องทำเช่นไรงั้นรึ ต้องมองหาโอกาสอย่างไรรึ ข้าเองก็ไม่รู้ ข้าเพียงรู้ว่ากุญแจสำคัญซ่อนอยู่ภายในวิหารเสวียนเทียน เรื่องของวิหารเสวียนเทียน ข้าคิดว่ายังไม่มีใครในแดนดาราตอนนี้รับรู้ถึงมัน ผู้อาวุโสขอรับ ข้ามีอีกเรื่องจะขอ ตอนนี้เหมือนว่าประตูโลหิตที่แดนโลกร้างโบราณมีการเคลื่อนไหว หากว่าผู้สืบทอดแห่งทัณฑ์สวรรค์ออกมา ช่วยบอกกับนางทีว่าให้รอข้ากลับมาหานาง ได้ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้าเอง เจ้ากลับไปเตรียมตัวที่สำนักหลิงเสี่ยวเสียเถอะ ตำหนักหลิงเสี่ยว ต้องเตรียมตัวอีกนานแค่ไหน ข้าเตรียมตัวแล้วเตรียมตัวอีก วันนี้ก็ยังคงเตรียมตัวเหมือนเคย ใครน่ะ ยามค่ำยามคืน ไม่รู้หรือว่าควรทำเช่นไร ประมุข มีคนฝากให้นำสารนี้มาส่งถึงท่าน ขอบใจมาก ไปพักเถอะ สัมผัสไม่ได้ถึงลมหายใจหรือกลิ่นอายใดๆเลย จะต้องเป็นยอดฝีมือแน่ มาพบกันยามค่ำคืนนี้ ข้าจะรอเจ้าอยู่ที่เมืองฉางเฟิง ฝีมือใครกัน แม้ว่าจะไม่มีวี่แววของวิหารเสวียนเทียน แต่อดทนรอไม่ไหวที่จะจู่โจมข้างั้นรึ ขอไปดูให้เห็นกับตาหน่อยเถอะ สามี จะไปไหนงั้นเหรอ ศิษย์พี่ตัวน้อย ข้ามีธุระนิดหน่อย เจ้าพักผ่อนเถอะ แหะ ๆ รีบกลับมานะ แอบหนีไปดึกๆดื่นๆอีกแล้ว เป็นบุรุษเจ้าเล่ห์อะไรเช่นนี้ พวกบุรุษก็เช่นนี้แหละนะ แบบนี้พวกข้าจะหลับลงได้อย่างไร เช่นนั้นก็ออกตามไปดูเลยสิ กลับมาบอกด้วยล่ะว่าเขาอยู่กับใคร แล้วพวกเราก็จะรวมพลังไปไล่ฆ่านางเสีย แต่ข้าขอผ่านนะ ตอนนี้ข้าหมดเรี่ยวแรงแล้ว ข้าก็อยากไป พวกสตรีที่กลับมากับเขามักจะแข็งแกร่งอยู่เสมอ ข้าเอาชนะพวกเขาไม่ได้ แต่หากว่าพี่ซู่เหยียนไปข้าก็ไปด้วย ข้าไม่ยอมหรอกนะที่จะให้ใครมาผลักข้าออกจากเตียงที่ไม่ใช้หลับนอนกับสามี อย่ากังวลนักสิ สามีนั้นมีเรื่องมากมาย พวกเจ้าพักผ่อนเถอะ ไม่เพลียกันหรือไง ท่านพี่ใจดีกับเขาเกินไปนะ ท่านพี่ความแข็งแกร่งของเจ้าเพิ่มขึ้นอีกขั้นอีกแล้วงั้นรึ พักผ่อนเถอะ อย่าสร้างปัญหา ก็ได้ เมืองฉางเฟิง จันทรามืดมิดสายลมหวิว ท้องนภาร้อนดั่งเพลิงโลกันตร์ เจ้าช่างกล้ามากที่ออกมาข้างนอกในยามเช่นนี้ หากข้านำยอดฝีมือมาสักสามหรือห้าคนมายังที่นี่แล้วสร้างค่ายกลตาข่ายฟ้าสวรรค์กับเจ้า เจ้าจะทำอย่างไรรึ เสียงนี้ จดหมายนั่นมาจากผู้อาวุโสงั้นเหรอ แล้วเจ้าคิดว่าใครเป็นคนส่งไปล่ะ เพราะไม่รู้จึงได้ถ่อมาที่แห่งนี้ยังไงล่ะ ผู้อาวุโสให้ข้าออกมาเช่นนี้มีเรื่องใดงั้นรึ เพราะข้าคิดว่าเจ้าน่าจะเป็นคนที่สามารถอธิบายกับข้าได้ดีที่สุด ความรู้สึกนี้เคยเกิดขึ้นกับข้าแล้วครั้งหนึ่ง ข้านั้นมีความอ่อนไหวต่อกฎฟ้าสวรรค์มากกว่าใครๆ และข้ารู้สึกว่ามีบางอย่างเกิดขึ้น วิหารเสวียนเทียน ผู้อาวุโสทราบหรือไม่ว่าวิหารเสวียนเทียนจะเปิดขึ้นเมื่อใด ภายในเดือนนี้ การเปลี่ยนแปลงครั้งสุดท้ายที่วิหารเสวียนเทียนจะเกิดขึ้น ในตอนนั้นข้ายังจำได้มันช่างน่าเสียดายที่ข้าดันถูกเจ้าอู๋กวงหลอกจนพลาดท่าเสียก่อน ผู้อาวุโสต้องการเข้าร่วมกับข้างั้นรึ ข้าบอกแล้วไงว่าหากมีโอกาสข้าช่วยเหลือเจ้า แต่ในสถานการณ์เช่นนี้ข้าคงไปเข้าร่วมกับเจ้าไม่ได้หรอก เจ้าเองก็น่าจะทราบเหตุผลดี ข้าทราบดี แล้วท่านเรียกข้ามาวันนี้ ตอนนี้ข้าเป็นเหมือนเนื้อล้ำค่าก้อนโตของพวกเหล่าจักรพรรดิเทวะปลอม แผ่นหยกนี่บันทึกทุกสิ่งเกี่ยวข้องกับวิหารเสวียนเทียนเอาไว้ เจ้าเอากลับไปดูเสีย มันอาจไม่ถูกต้องทั้งหมด เพราะข้าไม่ได้เป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ แต่ข้าคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์กับเจ้า เจ้าจงนำไปคิดวิเคราะห์เอาเอง อยู่ที่เจ้าจะตัดสินใจ ท่านรู้เรื่องเกี่ยวกับภายในวิหารเสวียนเทียนด้วยงั้นรึ ขอบคุณผู้อาวุโส หากไม่ใช่เพราะเจ้าข้าก็คงติดอยู่ในช่องว่างมิตินั่น และรอคอยความตายจนกว่าข้าจะตาย ข้าจะไม่ปฏิเสธสิ่งที่ข้าสามารถช่วยเหลือเจ้าได้ หากว่ามีเรื่องที่ต้องขอความช่วยเหลือจากท่าน ข้าจะไปอย่างแน่นอน มีอีกเรื่องที่ข้าอยากจะถามกับเจ้า ข้านั้นไม่ได้ต้องการที่จะสืบทอดสำนักสดับฝัน แต่ที่แห่งนี้มีต้นกำเนิดมาจากข้า ข้าไม่รู้ว่าจะสามารถดูแลพวกเขาได้ไหม หากเป็นเช่นนั้นให้พวกเขามาอยู่ที่สำนักหลิงเสี่ยวของข้าก็ได้ หากว่าอยู่ภายใต้สำนักหลิงเสี่ยว พวกเขาจะปลอดภัย ขอบคุณมาก เจ้าเตรียมตัวสำหรับวิหารเสวียนเทียนที่จะเปิดขึ้นเถอะ ศัตรูที่เจ้าต้องเผชิญไม่ใช่แค่ปีศาจ ขอบคุณที่ชี้แนะ พวกเจ้ามาทำอะไรที่นี่งั้นรึ แล้วก็ฉงฉีเจ้ามีศัตรูเยอะไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงไม่ปิดลมหายใจเสียเลยล่ะ ข้าศัตรูเยอะงั้นรึ ไม่ใช่ว่าเจ้าต่างหากเหรอที่มีศัตรูมากมาย แต่การรับรู้ของเจ้านั้นเฉียบคมมาก ด้วยรากฐานปานจิตสัมผัสนี้น่าจะสูงกว่าเขตแดนจักรพรรดิเทวะปลอมด้วยซ้ำ แม้ว่าจะอยู่ในแดนดาราแต่ระวังตัวไว้ก็ไม่เสียหาย ผู้อาวุโสหลี่ให้พวกท่านมางั้นรึ แล้วนางเป็นใครงั้นรึ นางรู้การมีอยู่ของวิหารเสวียนเทียนด้วยงั้นรึ ผู้อาวุโสเซิงอวี้จู้ นางอยู่ในยุคเดียวกับจักรพรรดิทรนง และข้าได้รับการยืนยันจากจักรพรรดิทรนงแล้วว่านางไม่ใช่คนชั่วร้าย ยังมีจักรพรรดิเทวะปลอมจากยุคนั้นรอดมาถึงตอนนี้ด้วยงั้นรึ นางทำได้อย่างไร เรื่องมันยาว นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมนางถึงเรียกให้ข้ามายังที่นี่และมอบสิ่งนี้ให้กับข้า พวกท่านจะไปยังวิหารเสวียนเทียนกับข้าหรือไม่ มีแค่ข้าเท่านั้นที่จะเข้าไปกับเจ้า อีกสองคนไม่สามารถเข้าไปได้ อาจจะเป็นเพราะว่ามหาจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์นั้นแข็งแกร่งได้ด้วยความบริสุทธิ์ของสายโลหิต พวกเขามีเส้นทางการบ่มเพาะที่แตกต่างออกไป เป็นเหตุผลว่าทำไมวิหารเสวียนเทียนจึงไม่เปิดให้พวกเขาเข้าไปได้ ผู้อาวุโสฉงฉีกับหลิวเหยียนไม่สามารถเข้าไปได้งั้นรึ แบบนี้ก็คงต้องเปลี่ยนแผนงั้นสินะ ผู้อาวุโสทั้งสามอยากยืดเส้นยืดสายกันสักหน่อยหรือไม่ เจ้าจะทำอะไรงั้นรึ มากับข้า นอกอาณาเขตปีศาจ เมืองชางหลาง แม้ว่าเราจะฆ่าปีศาจไปมากมายเพียงใด แต่ยิ่งมองมันก็ยิ่งรู้สึกเหมือนว่าไร้ประโยชน์ไปโดยสิ้นเชิง นายท่านจับราชันปีศาจจำนวนมากเข้าไปในลูกแก้วมิติลี้ลับเพื่อเป็นเชลยศึกงั้นรึ บางทีข้าคงกังวลเกินไป ถือซะเลยว่าเป็นการระบาย กำลังเสริมพวกเขามาแล้ว กลับกันเถอะ ห้องลับสำนักหลิงเสี่ยว วิหารเสวียนเทียนเป็นดินแดนลับแห่งฟ้าสวรรค์ มันมีมาตั้งแต่จุดเริ่มต้นแห่งแห่งฟ้าสวรรค์ที่ได้ถือกำเนิดขึ้น และมันจะเปิดขึ้นก็ต่อเมื่อรู้สึกว่าจำเป็นที่จะต้องเปิด ในส่วนลึกที่สุดของวิหารเสวียนเทียน หม้อเทียนติ้งตั้งเอาไว้อยู่ ภายในนั้นมีความลึกลับของสวรรค์มากมายนับไม่ถ้วน แต่หากมันพบความสำเร็จที่จะได้เป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ก็เพิ่มมากขึ้น นอกจากม่อเทียนติ้งที่อยู่เสมือนกุญแจสำคัญของการเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่แล้วยังมีโอกาสมากมายซ่อนอยู่ภายในวิหารเสวียนเทียน วิหารเสวียนเทียน ม่อเทียนติง แล้วถ้าหากว่าเจอแล้วต้องทำยังไงล่ะ แผ่นหยกนี่ไม่ได้กล่าวสิ่งใดเพิ่มเติมแล้ว เหมือนว่านี่จะเป็นแค่สิ่งที่นางรู้ อย่างไรก็ตาม มีการกล่าวในนี้ว่าอาจจะต้องมีคนมากมายตายจากเหตุการณ์นี้ มีเพียงหนึ่งในสามส่วนที่เข้าไปเท่านั้นที่จะอยู่รอด ท้ายที่สุดแล้วผู้อาวุโสเชิงก็ไม่เคยเข้าร่วมวิหารเสวียนเทียน แต่ที่แน่ๆ ชานเย่อที่อยู่ฝ่ายเผ่าปีศาจพวกมันจะต้องได้รับข้อมูลเกี่ยวกับวิหารเสวียนเทียนแน่ และสิ่งที่ครึ่งก้าวปีศาจเทวะรู้นั้นมีมากกว่าจักรพรรดิเทวะปลอมอย่างแน่นอน เผ่าปีศาจจะต้องเตรียมตัวสำหรับการเข้าไปยังวิหารเสวียนเทียนแล้วแน่ เพื่อที่จะก้าวสู่เส้นทางที่แท้จริง ข้าจะต้องใช้โอกาสนี้ฆ่าพวกปีศาจให้ได้มากที่สุด แม้ว่าข้าอาจจะต้องพลาดโอกาสในครั้งนี้ แต่ข้าไม่มีวันยอมให้พวกปีศาจได้รับมันไปอย่างแน่นอน ห้าวันต่อมา เมื่อพิจารณาจากที่ผู้อาวุโสหลี่กล่าวแล้ว หลังจากที่วิหารเสวียนเทียนปรากฏขึ้นบนโลก การบ่มเพาะของจักรพรรดิเทวะและราชันปีศาจจะหยุดนิ่งภายในรัศมีอำนาจของวิหารเสวียนเทียน ภายในช่วงเวลาสั้นๆ ผู้คนที่เข้าไปภายในที่แห่งนั้นจะสามารถบรรลุจุดคอขวดที่ติดค้างมานานหลายปีและก้าวสู่ระดับที่สูงขึ้นไปอีกได้ วันนี้นิมิตของวิหารเสวียนเทียนปรากฏขึ้นในช่องว่างมิติระหว่างแดนดาราและแดนปีศาจมายา เหมือนส่งคนไปตรวจสอบแล้ว แต่ไม่ว่าพวกเขาจะใช้วิธีการใดก็ไม่สามารถเข้าไปใกล้ถึงมันได้สักที เหมือนกับว่ามันไม่มีตัวตน แต่ทุกครั้งที่นิมิตวิหารเสวียนเทียนปรากฏขึ้น พลังวิญญาณแห่งแดนดาราทั้งหมดได้รวมตัวแล้วทะยานไปสู่วิหารเสวียนเทียนอย่างรวดเร็วและบ้าคลั่ง ขนาดวิหารเสวียนเทียนยังไม่เปิด แต่ร่องรอยแห่งปราณยังทรงอำนาจถึงเพียงนี้ หากวิหารเสวียนเทียนเปิดขึ้นมาจริงๆ ข้าไม่อยากคิดว่าข้างในนั้นเป็นเช่นไร ดูเหมือนว่าวิหารเสวียนเทียนจะต้องใช้ต้นกำเนิดจิตวิญญาณของโลกทั้งใบเพื่อสร้างต้นกำเนิดใช้เป็นรากฐานการดำรงอยู่ของวิหารเสวียนเทียน ดูเหมือนว่าไม่สามารถปกปิดการมีอยู่ของมันได้อีกต่อไป เมื่อมันปรากฏทุกคนจะมุ่งไปที่มันแน่ หอเจ็ดทะเลหมอก หากว่าเป็นเช่นนี้ปัญหาที่จะเกิดขึ้นก็คือ ผู้ใดเข้า ผู้ใดอยู่เฝ้า พวกเจ้ามีอะไรจะเสนอหรือไม่ สิ่งที่ข้ากังวลที่สุดคือ หากทุกคนเข้าไปยังวิหารเสวียนเทียนคราวเดียวพร้อมกัน กองกำลังของแดนดาราเละเทะทันที หากคิดอะไรไม่ออก ข้าจะเป็นคนเสนอเอง แน่นอนอยู่แล้วว่านี่เป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คงไม่มีใครอยากจะพลาดมันไปได้ จับสลาก ข้ารู้ว่าไม่มีใครอยากที่จะพลาดโอกาสเช่นนั้น ก็ต้องพึ่งพาโชคเท่านั้น หากว่าเจ้าได้รับโอกาสนั่น หมายความว่าสวรรค์ไม่ได้เข้าข้างเจ้า แม้ว่ามันจะดูไร้สาระ แต่ก็เป็นวิธีที่ถือว่ายุติธรรมที่สุดที่ข้าจะคิดออกได้แล้ว จักรพรรดิเทวะปลอมทั้งหมดสามสิบคนเท่านั้นที่จะสามารถเข้าไปยังวิหารเสวียนเทียนได้ ข้าหวังว่าพวกเจ้าจะได้รับพรจากสวรรค์กลับไปเตรียมตัวและรอให้ถึงวันนั้น หากว่าใครมีข้อเสนอโปรดกล่าวออกมาเลย แต่หากไม่มีเมื่อถึงวันนั้นแล้ว ใครขัดขืนต้องตายเท่านั้น ไม่มีความปรานีใดๆ ครึ่งเดือนต่อมา สำนักหลิงเสี่ยว เจตจำนงฟ้าสวรรค์ในร่างของข้ามันพลุ่งพล่านมาก วิหารเสวียนเทียน ห้องโถงขนาดใหญ่ประกายสะพรั่งสว่างไสวไปทั่วท้องนภา กระจายไปทั่วทุกของทุกมุมของความมืดมิดที่อยู่บนผิวโลก วิหารเสวียนเทียนกำลังจะเปิดแล้ว ต้นกำเนิดพลังวิญญาณแห่งฟ้าสวรรค์ลดลงอย่างมาก การเปิดวิหารเสวียนเทียนนั้นทำให้ต้นกำเนิดพลังจิตวิญญาณแห่งแดนดาราหายไปมากกว่าร้อยปี ดินแดนลับแห่งสวรรค์นี้เป็นความล้ำค่าที่มหาศาลสมคำร่ำลือ ครั้งนี้ข้าต้องแบกรับความรับผิดชอบของชีวิตของแดนดารา ข้าจะต้องกลับมาด้วยร่างจิตวิญญาณหรืออำนาจที่ค้ำจุนแดนดารา ขอให้ประมุขประสบความสำเร็จ ขอให้ประมุขได้เป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ รีบกลับมานะ ข้าจะนอนรอเจ้าอยู่ที่เรือนหอของเรา ได้สิ ข้าจะรีบกลับมา หน้าวิหารเสวียนเทียน มากันครบแล้วใช่ไหม ชางม่อเขาก็ได้รับโอกาสในการเข้าไปยังวิหารเสวียนเทียนเช่นกัน ผู้อาวุโสทั้งสอง ข้ามีคำถามขอรับ กล่าวมา เท่าที่ข้ารู้ ประมุขหยางนั้นเป็นผู้บัญชาการกองทัพของแดนดาราก็จริง แต่เขาไม่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับวิหารเสวียนเทียน แล้วเขามาทำอะไรที่นี่งั้นรึ เจ้ามาทำอะไรล่ะ ข้าก็มาเหมือนเจ้านั่นแหละ อะไรที่เจ้าทำได้ข้าก็ทำได้เหมือนกัน ประมุขหยางยังเป็นเขตแดนจักรพรรดิเทวะอยู่ไม่ใช่รึ แบบนี้ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกด้วยงั้นรึ หากว่าต้องการเข้าร่วมครั้งนี้ คิด ข้าคิดว่าเจ้าคงจะต้องกลับไปฝึกมาอีกสักร้อยปี ข้ามีคุณสมบัติหรือไม่ขึ้นอยู่กับเจ้างั้นรึ หรือว่าเจ้าเป็นคนสร้างกฎเกณฑ์ขึ้นมา ผู้อาวุโส หากว่าหยางไค่ถูกอนุญาตให้เข้าไปได้ ข้าเกรงว่าคนที่อยู่เบื้องล่างอาจจะมีความโกรธเคืองได้นะขอรับ ยังไงก็ขอให้ท่านนำเขาออกไปเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาด้วยขอรับ สิ่งที่เจ้ากล่าวมาก็ถูก การที่ประมุขหยางเข้าไปยังวิหารเสวียนเทียน จักรพรรดิเทวะปลอมคนอื่นๆ ที่อยู่ในแดนดาราจะคิดอย่างไรงั้นรึ การบ่มเพาะของเขาก็ยังเป็นแค่เขตแดนจักรพรรดิเทวะขั้นที่สาม เขาเข้าไปก็คงไม่รอดเป็นคนแรกแล้วกระมัง เงียบ หยางไค่เป็นตัวแทนของข้าเอง เพราะครั้งนี้ข้าไม่ได้เข้าสู่วิหารเสวียนเทียน หากได้ยินแล้วหวังว่าพวกเจ้าจะไม่มีข้อโต้แย้งใดๆ แบบนี้หมายความว่าไง ผู้อาวุโสหลี่เป็นบุคคลที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดในหมู่ของพวกเราแล้วนะ ผู้อาวุโสหลี่ คิดทบทวนอีกครั้งด้วยขอรับ ผู้อาวุโสทั้งสอง ข้ามีเรื่องที่จะกล่าว ไม่รู้ว่าเหมาะสมที่จะกล่าวหรือไม่ พี่หลิน อย่ากล่าวสิ่งใด เขาเป็นผู้บัญชาการกองทัพตงเฉิน เขาเป็นผู้อาวุโสที่ได้รับการรู้จักอย่างทั่วถึงในแดนดารา และยังเป็นบุคคลสำคัญ ความเห็นของเขาคงจะหนักแน่นพอสมควร ผู้อาวุโสหลี่นั้นอายุมากแล้ว หากได้เข้าไปก็คงจะมีโอกาสไม่ได้มาก แต่กลับกันหากเป็นหยางไค่ เขาเป็นดั่งดาวเด่นแห่งแดนดารา และยังได้รับมรดกเจตจำนงฟ้าสวรรค์จากท่านจักรพรรดิประกายจันทรา ข้าเห็นด้วยที่จะให้เขาได้เข้าไปยังวิหารเสวียนเทียนเพื่อรับโอกาสมากมายที่อยู่ภายในนั้น เฮ้อ ใช้ชื่อเสียงของตัวเองเพื่อกลบคำพูดของข้าว่าไร้สาระสินะ หากว่ามีบุคคลสำคัญถึงสองคนเห็นด้วยเช่นนี้ พวกเขาก็คงจะไม่สามารถขัดขืนอะไรได้ล่ะนะ ขอบคุณผู้อาวุโสหลินที่เห็นด้วยเช่นกันกับข้า ข้าและหยางไค่ได้หารือเกี่ยวกับเรื่องนี้มานานแล้ว ตอนนี้แดนดาราอยู่ในระหว่างความเป็นและความตาย ข้าจำเป็นต้องอยู่ที่นี่เพื่อดูแล ข้าไม่สามารถไปไหนได้ทั้งสิ้น อย่างไรก็ตาม ข้าขอขอบคุณผู้อาวุโสหลี่อีกครั้ง คุณธรรมสูงส่ง ข้าขอชื่นชม จะมีใครคัดค้านหรือไม่ หากเป็นเช่นนั้น เมื่อเข้าไปยังวิหารเสวียนเทียนแล้ว จงช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อย่าสร้างความขัดแย้งกันเองภายในนั้นเด็ดขาด ข้าจะรอฟังข่าวดีจากพวกเจ้าอยู่ข้างนอกนี้ วิหารเสวียนเทียน พวกเขาเหมือนว่าจะมีประมาณสี่สิบหรือมากกว่านั้น แม้ว่าจะมีความได้เปรียบเรื่องจำนวน แต่ก็ยังพอที่จะยอมรับได้ ระวังเจ้าผีดิบนั่นไว้ให้ดี ความแข็งแกร่งของมันอยู่เหนือสุดในเหล่าบรรดาครึ่งก้าวปีศาจเทวะ รับมือไม่ได้ง่ายๆแน่ อย่าประมาทมันเด็ดขาด ขอรับ ข้าเคยได้ยินชื่อเสียงของเขาตอนอยู่ในแดนปีศาจมายาอยู่บ้าง เขามีฝีมือจริงๆ นั่น ทำไมเขาถึงคล้ายกับเผ่ามนุษย์งั้นรึ หนึ่งในสี่แม่ทัพลัทธิวิถีมาร แม่ทัพฮั่ว เขานั่นเอง ไม่อยากเชื่อว่าแม่ทัพฮั่วจะโดดเด่นท่ามกลางกลุ่มของครึ่งก้าวปีศาจเทวะในฐานะของเผ่ามนุษย์ แต่ไม่รู้ว่าทำไมข้าถึงรู้สึกเหมือนว่าข้าเคยพบกับเขาที่ไหนสักแห่ง เจ้าเองก็ต้องระวังบุคคลนั้นไว้ให้ดี หนึ่งในสี่ของแม่ทัพลัทธิวิถีมารนั่น เขาคือคนที่เป็นปริศนามากที่สุด การที่พวกลัทธิวิถีมารจะปรากฏขึ้น เหมือนว่าเขาจะไม่เคยปรากฏตัวที่ไหนมาก่อน และข้าก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครมาจากไหน ข้าจะจดจำเอาไว้ เข้าไปข้างในหาโอกาสฆ่ามันแทนข้าด้วย หรือจะฆ่ามันให้ตายตั้งแต่ตอนนี้ดีล่ะ พวกเจ้ามัวชักช้าอะไรกันอยู่ ไป หยุดนิ่ง ระวังหอกนั่น มันมีวิถีแห่งเคล็ดวิชาลับบางอย่างอยู่ ถอยกลับมา พวกเจ้ารออะไรกันอยู่ เข้าไป พวกเขานำเข้าไปก่อนแล้ว ข้าไม่รู้ว่าพวกจักรพรรดิเทวะปลอมเหล่านั้นวางกับดักเช่นไรไว้รอพวกเรา เข้าไปที่นั่นมันจะเป็นแหที่อ้ารอรับพวกเราเอาไว้อยู่หรือเปล่า หยางไค่ ไป ผู้อาวุโส ระวังตัวด้วย เอาละทุกท่าน เชิญ ฮึ โอกาสการเข้าวิหารเสวียนเทียนครั้งนี้ ข้าได้สละสิทธิ์ที่จะได้เข้าไป แต่ถึงพวกเจ้าขอให้ข้าตัดสินใจอีกครั้ง ข้าก็จะเลือกเหมือนเดิม เซิงอวี้จู้งั้นเหรอ ผู้บัญชาการหลี่ ได้ยินชื่อเสียงมานาน ข้าสามารถเข้าไปได้หรือไม่ ท่านไม่ได้อยู่ในการควบคุมของข้า ข้าไม่มีสิทธิ์ใดไปบังคับอยู่หรือความต้องการของท่าน แต่หากท่านพบหยางไค่ ข้าฝากท่านดูแลเขาด้วย ไม่ต้องห่วง ข้าข้าจะไม่สร้างปัญหาให้กับเขาอย่างแน่นอน แต่กับคนอื่น ๆ ข้าไม่สน วิถีผู้ฝึกยุทธ์ เส้นทางที่ก้าวไปเพื่อความแข็งแกร่ง ผู้ใดขวางนั่นคือศัตรู เป็นเช่นนั้น หากข้ารอดมาได้ ข้าสัญญาว่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการปกป้องแดนดารา นี่คือมิติเคลื่อนย้ายงั้นเหรอ แม้แต่ข้าที่เชี่ยวชาญเคล็ดวิชาห้วงมิติยังรู้สึกกระอักกระอ่วนในหัว และผู้อื่นที่เข้ามายังวิหารเสวียนเทียนจะมีความรู้สึกที่หนักอึ้งมากกว่าข้ามากเพียงใด ภายในวิหารเสวียนเทียน ปราณจิตสัมผัสไม่ได้รับรู้ถึงสถานการณ์เช่นนี้มานานแล้ว ดูเหมือนว่ามิติเคลื่อนย้ายนั่นจะนำพาคนไปยังสถานที่ที่แตกต่างกัน สมแล้วที่เป็นสถานที่ที่เป็นดั่งความลับแห่งสวรรค์ ความหนาแน่นของพลังวิญญาณนั้นไม่มีสถานที่ใดบนแดนดาราเทียบเคียงได้ กลิ่นหอม ผลจักจั่นทองคำงั้นเหรอ นี่เป็นวัตถุดิบชั้นยอดของนักปรุงโอสถ ไม่ยากไม่อยากเชื่อว่ามันจะอยู่ในวิหารเสวียนเทียนแบบนี้ ฮิฮิ ข้าขอไปละนะ เหมือนว่าเจ้าอสรพิษลมกรดเกล็ดทองจะอยู่ดูแลเฝ้าผลจักจั่นทองคำอยู่ ณ แดนดาราผลจักจั่นทองคำได้สูญพันธุ์ไปแล้ว รวมถึงเจ้าอสรพิษลมกรดเกล็ดทองเช่นกัน ไม่อยากเชื่อว่าเจ้านี่ปรากฏขึ้นมาเพื่อพ่นลมหายใจใส่ราชันปีศาจเช่นข้า ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องตกใจ ข้าไม่ฆ่าเจ้าหรอก อสรพิษน้อย มู่จู้ มู่ลู่ จะเห็นเจ้าผลจักจั่นทองคำหรือยังนะ พวกเขาจะต้องดีใจมากแน่ๆ ข้าจับเชลยในเมืองชางหลางมาได้ไม่น้อย ถึงเวลาที่จะได้ใช้ประโยชน์จากพวกเขาแล้ว หยางไค่ เจ้าคิดจะทำอะไรกันแน่
เอ้อ ที่นี่ที่ไหน ไม่นะ อ๊า